บ้านสวนของคุณอ๋อมอรรคพันธ์แอบแย้มหัวใจให้นางเอกดาวรุ่งช่องดังจริงหรือไม่ ต้องบอกว่าหลายคนเองก็ติดตามนะคะสำหรับคุณอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ พระเอกติดดินใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนก็รู้จักคุณอ๋อมจากเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ค่ะสำหรับละครเรื่องนี้ทำให้อ๋อมได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น หลังจากนั้นผ่านมา 13 ปี พระเอกคนนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงสร้างผลงานที่น่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับเขาแล้วหลายคนคงจะทราบดีว่าผลงานเองก็การันตีในเรื่องของความสามารถติดต่อกันมาหลายต่อหลายปีแล้วค่ะ กับล่าสุดมีการแย้มข่าวว่าขายขนมจีบกำลังขายให้กับนางเอกรุ่นน้องอย่างพิมพิมประภา ล่าสุดพระเอกนั้นก็ได้ตอบเคลียร์ประเด็นนี้ชัดๆค่ะว่า คือจากกรณีที่ละครบู๊เนี่ยเจ้าตัวก็ชอบมากเลยนะ ผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ถามถึงข่าวที่ตามจีบพิมพ์ จริงหรือเท็จ ก็เป็นยังไงล่ะ คือไม่หรอกเพิ่งร่วมงานครั้งแรกครับ และมีโอกาสเป็นไปได้ไหม คนแซวเปิดทางให้ขนาดนี้ ใครแซวแซวอีกแล้วเหรอ ผมเนี่ยเล่นกับใครก็แซวทุกคนเลยไม่มีครับ ข่าวลือเนี่ยน่าจะมีมูลหน่อยหนึ่งหรือเปล่า ก็ไม่มีครับ น้องพิมพ์เนี่ยใช่สเปคไหม เจ้าตัวบอกน้องก็น่ารักดีครับ แล้วตัวเราเคยไปแซวน้องหรือเปล่าถึงโดนจับตา ไม่มีเลยครับ เรื่องนี้เพิ่งเปิดกล้องด้วยซ้ำ ยังอยู่ในขั้นตอนการเข้าหาเข้าขากันด้วย แฟนๆเองยังไม่ต้องจิ้นไม่ต้องลุ้นแล้วหรอ ตอนนี้ไม่มีครับ ตอนอยู่ในกองได้ดูแลน้องไหม เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ครับตอนนี้ เห็นข่าวแล้วงงไหมก็งงครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณเข้าใจผิดเลยนะ ดูแลน้องเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยครับ ดูแลทุกคน เพราะว่าโสดเลยถูกจับตามองไหม โสดครับผม ถามว่าไม่คิดจะหาใครเหรอ ตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ